สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน สำหรับคลิปนี้เราจะพาคนที่เกิดในราศีกุมภ์ หรือมีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ มารับฟังพลังงานและคำทำนายดวงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เดือนนี้พลังงานของคุณเปรียบเหมือนสายน้ำที่กำลังเปลี่ยนทิศทาง บางเรื่องที่เคยนิ่งอาจเริ่มขยับ บางเรื่องที่เคยยุ่งอาจค่อยๆ คลี่คลาย เหมือนจักรวาลกำลังบอกคุณว่า ถึงเวลาสำรวจเส้นทางใหม่แล้ว ดวงด้านการงาน เดือนนี้การงานของราศีกุมภ์มีความเคลื่อนไหวเยอะค่ะ อาจมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือได้รับข้อเสนอที่คุณไม่คาดคิด เป็นช่วงที่คุณควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เต็มที่ ไอเดียแปลกใหม่ของคุณจะทำให้คนรอบข้างประทับใจ อย่างไรก็ตามอาจมีบางจังหวะที่รู้สึกกดดันจากคนที่คาดหวังสูง แนะนำให้คุณโฟกัสที่คุณภาพงานมากกว่าการเร่งทำให้เสร็จ เพราะผลงานดีจะพูดแทนคุณเสมอค่ะ ดวงด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีพอสมควร มีรายรับจากหลายทาง โดยเฉพาะงานเสริมหรืองานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ แต่ก็มีแนวโน้มใช้เงินกับของที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ เช่น การเดินทาง อาหารอร่อย หรือของสะสม ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ขอให้จัดสรรให้สมดุลกับเงินเก็บด้วยนะคะ ช่วงปลายเดือนอาจมีโชคลาภเล็กๆ จากการเดินทางหรือจากคนไกล ดวงด้านความรัก คนโสดเดือนนี้มีโอกาสพบคนที่ดึงดูดใจแบบไม่คาดฝัน อาจเกิดจากการเจอกันในสถานการณ์ที่ไม่ตั้งใจ เช่น งานกลุ่มหรือกิจกรรมสังคม เขาอาจเป็นคนที่คุยและเปิดมุมมองใหม่ๆให้คุณ คนมีคู่ เป็นช่วงที่ต้องใช้การสื่อสารอย่างอ่อนโยน เพราะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องในใจ ถ้าพูดคุยด้วยความเข้าใจจะทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น อาจมีทริปสั้นๆ ที่ทำให้คุณสองคนได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นด้วยค่ะ ดวงด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมดี แต่มีเกณฑ์เหนื่อยง่ายจากการเดินทางหรือทำงานเกินเวลา ระวังเรื่องการพักผ่อนและอย่าลืมดื่มน้ำมากๆนะคะ ถ้ารู้สึกเครียดลองหากิจกรรมเบาๆ เช่น การวาดรูป ฟังเพลง หรือเดินเล่นในสวน สิ่งเหล่านี้จะช่วย refresh พลังงานของคุณได้ดีมากค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง เดือนนี้สีที่ช่วยเสริมพลังของราศีกุมภ์ คือสีฟ้าอ่อน สีเงิน และสีขาว จะช่วยให้คุณดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และเพิ่มเสน่ห์ในสายตาผู้อื่น ลองจัดบ้านหรือมุมทำงานให้โปร่งโล่ง เพิ่มแสงธรรมชาติ เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้ดีขึ้น และเปิดรับข่าวดีจากจักรวาล สรุปส่งท้าย สิงหาคมนี้สำหรับราศีกุมภ์ คือเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก คุณกำลังเคลื่อนออกจากความนิ่งไปสู่เส้นทางที่มีชีวิตชีวามากขึ้น ขอให้คุณเปิดใจรับโอกาสและใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นกุญแจ ทุกก้าวที่คุณเดินในเดือนนี้ จะนำพาไปสู่จุดที่คุณรู้สึกใช่อย่างแท้จริง เมย์ขอให้ราศีกุมภ์ทุกคนพบกับแรงบันดาลใจและความสุขในทุกวันของเดือนนี้นะคะ